อย่ามันเห็นก่อน มีแต่นกกระโดก กระโดกดง นี่นกกระโดกสองตัว ต่างสายพันธุ์ โอเคซบแหล่กับซบขาว มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดกินก็คือ แกงปลาใส่กระปูแกงกระปูใส่ปลา แล้วก็สิปิ้งเขียดพร้อมนี่เด้ปิ้งเขียดเฮา แล้วก็มันดีทั้งนี่
หอยยาบำรุงกำลังนี่
เอ้า
หอยมากกระทืบโล่งแน่
มากระทืบโล่งพุ่นอ่ะ
แมนแมนแมน
ว้าวคือเรียกกระโดดแท้นี่ฮะ
ของแท้ของแท้
อ้าวโถ่ ของแท้เลยบ่นี่
ไปศึกษามาจากประเทศไทยพุ่นนะ
โอ้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันในยามเช้าๆตอนนี้ บ่าวสิก็ ลุกมาเป็นเวลาประมาณหาโมงกว่าเลย เราสิไปลัดเสาได้บัด ไปหาเลาะก่อน ทีมงานเขาก็ยังนอนอยู่ บัด เมื่อละบุย อ่ะเมื่อก็ลุกมามาพิงไผ่ไปนะเอา สิไปทำกันอยู่บ่ ก็บ่ไปก็นอนต่อก็ได้ <laughs> ในเต็นท์เพิ่นนอนกันสองคน ส่วนบ่าวอาทิตย์ก็นอนอู่นอนเป ได้เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่
รับเป็นรับ
บ่ได้ฟันยังบ่
บ่
รับสำสิรับเนาะ บัดนี้ก็พากันไปหาเลาะก่อน หาเลาะลัดเสา อีกผู้หนึ่งก็ อยู่บอน เผาบอน หนึ่งเขา เขากินมากไหมนะอยู่ถึง ยังบ่เห็นโตมันได้ยินแต่เสียงมันกินมากไหม ป่าหน้าผม แล้วเนี่ยบ่เห็นโตมัน ตอนเช้าก็ได้ยินอยู่ได้เสียงไก่คัน แต่ว่า แจ้งออกมา แหงแจ้งแหงมิด บ่มีเลยเสียงไก่อะ ลักอีหลีไก่นี่ แต่เช้าๆก็ได้ยินเสียงไก่คัน บัดนี้มิดเลย จอบกระหอก อันนั้นก็บ่ได้ มันลักไปเลย มันอยู่เทิงภูมิเนี่ยมาบ่เห็น เฮาย่องเข้าไปใกล้คักๆแบบว่า ไป แบบ ภูมิ ปลากระสะนะมันบัง ต่อด้วยโทรศัพท์ พูดไก่ป่าคันอยู่ ยังบ่ทันเข้ามาเลย อันนี้เป็นลำโพงเอานี่ทางหลังนี่ บ่าวที่วางลำโพงไว้ทางหลัง โทรศัพท์ โอ้โทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ ไก่ป่าอยู่บนมาเนี่ย ไก่ป่าอยู่ดอน พวกเขามาจะเสือ สิจอบไปก็ ยันบ่เนียนพอนะอย่ามาเนียนก่อน มีแต่ว่ารอถ่ายจักหน่อยนะ รอเบิ่งก่อน คันอยู่แต่บ่เข้า คันตอบแต่บ่เข้า นั่งจนมึนขา สุดท้ายมันยิงนกกระแทกอยู่นี่ กระแทกบินเข้ามาโอ้คนยังปิวอยู่นี่ เห็นแต่คนโตบ่เห็นคือสิหมุนเบิดละเบิ่งซะ หมุนอุดปูดเลยคนศีรษะแถวนี้บ่ได้ยัง หมุนนะนะเบิ่งซะ ถ้าบ่หมุนก็เห็นนะโตเนาะ นกกระแทก ตอนนี้บ่าวอาทิตย์ก็ขึ้นมาอยู่เทิงหลังภูเลย เลาะขึ้นมาเห็นแต่นก แบบ สิได้ยิงกับบ่ได้ยิงอะนะ นกก็นกน้อยรุ่นกลางบ่แม่นนกใหญ่คือนกเอ่อ นกเป้านกหยังนี่ก็ได้ยินแต่เสียงพอบูป่าไปก็มิดนะ ขึ้นมาอยู่นี่ก็ สัญญาณเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง สัญญาณมีอยู่บ่ สัญญาณบ่มีเลยขึ้นมาอยู่นี่ บ่มีสัญญาณเลย แสดงว่ายังบ่สูงคัก นี่ถึงหลังภู ก็บ่ลังคักปานใด แนมเห็นภูหน่วยอื่นก็เห็น ขึ้นมาอยู่นี่ ไปเลาะลงมานี่เลาะกลับ พุ่นละไปหาทีมงานพุ่นละ คอยย่างเลาะเมื่อไปจังได๋ สิบ่มานให้ได้บ่เนาะ ย่างมานี่มาเจอต้นไม้ แต่ว่าเบิ่งทรงคือสิบ่ทันละสุกคัก เพราะว่าหมากมันบ่ทันละ เหลืองละแดงเลย แบบ สีเขียวเนี่ยนะเขียวอ่อนๆ แต่นกก็บ่ได้เข้าได้ มิดเลยต้นนี้มาให้ดกเติบ นกบ่เข้า แล้วก็ อยู่พู้น นกฮ้องอยู่พู้นอยู่ต้นนะพู้น จักต้นมังไห้บ่หรือยังนะเข้าไปบ่ทันฮอด <coughs> มาเจอต้นนี้ก่อน เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งต้นต้นนกฮ้องหลายๆแม่นว่ามันตั้งจับบ่หรือว่ามันไปกินหมากไม้ เป็นต้นไม้ซื่อๆเลย บ่แม่นกินหมากไม้หมากตอก จับอยู่เทิง มีแต่นกกระโดก กระโดกดง จับสูงเลยจับอยู่ปลาย ลองมึงเนาะจากหนัดจากได้สูงก็ได้ ที่แรกว่ามองนกห้องนี้ มันเว้นกบมาให้ นี่นกห้องนี่มันเว้นกบมาให้อีหลีแต่กบมาให้อยู่พี่ทางข้าง กบมาให้ใหญ่ทุกคนเลย ให้สุกไอ้เด้นกนกกระเสีย นกกระเสียบินมา บินมากิน ดอกดอกกอก นกกระเสียบินมา นกกระโตงก็ห้องบังอยู่นี่นกกระโดง แล้วก็ ก็มาให้กับบังพุ่มแถวนี้ สิแนบขึ้นไปบ่ได้ นอกจากขึ้นขึ้นเทิงไปพกยิงอยู่เทิง อยู่หลุมนี่เป็นบ่ได้ หมอไห้เป็นหมอไห้ใหญ่ เป็นหมอไห้แสบ อืมก็บ่แสบปะนะอยากสม <laughs> หมอไห้ใหญ่เด้มันกินแท้ หมดจื้อกินวันเสาร์ หาหมองพกบ่เห็นเตี้ยแนบขึ้นไป แล้วมืดตึบ นกกระดูกมันยังบ่หนีนะ บ่หนีเฮาก็บ่หนีคือกันเนาะ ตอนที่แรกว่าสิเมื่อเลย แต่พอ จับอยู่นี่ง้ออยู่ตรงหัวนี่ ใส่ซะ นี่ นกกระโดก หรือว่านกกระโตงหลายคนหลายห้อง จัดไปหนึ่งแตะ สูงหลาย จักหน่อยจะสิเมื่อฟังเบิ่งกันดีก่อน ไปจะได้จับบ่ได้ จัดไปอีกแล้วแต้มหนึ่ง จัดไปอีกแล้ว ว่าสิบ่ตกได้ แบบมันถือเต็มๆนะเบิ่งส่งแปะคนผุแล้วมันง่อย คอยโอนลงฮึบ คอยโอนลงแล้ว โอ้ แต่จักบ่ไหนในแถวนี้แหละ สิเข้าไปหาเบิ่งก่อน โอ้ย ป่าทึบขนาด สิเห็นบ่เด้แต้มที่สองนี่ คิดว่าสิบ่จื้อบ่ลกแล้วเว้ย จื้อเฉย โอ้ติดเอิกเลย ติดหมองคอพอดีบ่ฮอดเอิก โอ้อาวุธเฮามันสูงขึ้นมันจะหน่อยเนาะ มันขึ้นว่าซะซะ เฮาต้องยิงลงอีกหน่อยหนึง มันจะขึ้นจะหน่อย พอดีข้อเกือบขาดเลย โอเค จัดไปอีกแต้มนกกระโดกหน่อย แบบมันเป็น แบบได้เลยสายพันธุ์หน่อยว่าซั่นซะ อันนั้นต้นนั้นนกกระโดกใหญ่ เป็นสายพันธุ์ใหญ่ตัวนั้น มังให้ ได้นกสองตัวนี่แหละ นี่นกกระโดกสองตัว ต่างสายพันธุ์ โอเคซบแหล่กับซบขาว ไปสิได้กลับก่อนบัดนี้ยันทีมงานถาแต่นี่ก็จักว่าพักกันหิวข้าวแล้วบ่จัก ถาบ่อาทิตย์นะ ไปกลับบัดนี้ มาหอดบองหอดบอนแล้วบัดนี้ ทีมงานเฮากลับมาครบเบิดแล้วบัดนี้
ครบแล้วครบแล้วกำลังมาฮอดเมื่อกี้นี่แหละ
โอ้ โอ้
ตามเบิ่ง
เอ้า
ไป เออน่ะ นกนั่น เดี๋ยวเบิ่งคอยเบิ่งก่อนเด้อว่า
นกแล้ว
ว่ามันถือใส่ถือใส่จุดมานะ
โอ้ หัวถือบอลเพิ่นเลยแหละ
ตัวผู้กับตัวแม่นี่คู่หนึ่งพอดี
ได้
ครับครับ
มามามา
อันนั้นเฮา อุปกรณ์เฮาไปย่ำเลยบ่
ยังแล้ว
ยังแล้วจะไปเลย
ยังบ่
จะไปจะไปกำลังมาฮอดนี่
โอ้
เก็บไว้
ท่านสักก็แยกย้ายไป
ปะ
ก็อันนั้นมันจังไหว
อืม
เจ้าครับไปย่ำของเจ้าคอยไปย่ำของข่อย
อืมแม่น
ไป มันอยากสวยๆเลยหนึ่งแล้วที่เขาเฮา
เรียบร้อยไว้เลยเด้
บ่เออคักแล้วคักแล้วจ้ะ
น้ำในยังข่อยต้มไว้เรียบร้อยเบิด
เออ วันนี้ก็แยกย้ายกันไปหายามกลับยาม ควงแหละ นะลองเบิ่งเป็นจะได้ สิมานบ่หรือบ่มานมาลุ้นกันนี่แหละ จะได้กลับเฮา โอ้ยมิดเด้อบ่ถือซ้ำ บ่มีหยังเลย หลังนี้ได้เป็นจังได๋ สิได้ลุ้นอยู่บ่มื้อนี้ โอ้ยมิดคือกัน มีแต่บอล แต่บ่มี หยังมากินเลยครับ มักพอกมักหยัง แต่หึงแล้วบ่นี่เลยจังได๋ มิดอีกหลังนี่ บ่ถืออีกคือเก่า สามหลังแหละ ยามกลับมาสามหลังแหละยังบ่ทันได้จักโต มีแต่บอลคือๆแต่บ่ถือ ยังว่า บ่ถือเลย โอ้ กูมาหลายหลังเลย ยังบ่มีหลังถือเลย สิได้กินบ่มื้อนี้ <laughs> คือเก่าบ่ถือบ่ได้หยังเลย โอ้ยเนาะ อันที่จริงหั่น หนูในก็มีอยู่ได้ กระแต กระจอนเห็นแล่นอยู่ในหนทาง แบบว่าแล่นไต่ค้อนไต่หยังอะนะครับเวลาเฮาย่างใน ทางในหยังนะแต่ว่าอันนี้บ่ถือ มันลักหรอบ่หรือว่าจะไดคนหากินหลายมันลักมันลึกแล้วบ่ มักพอกนี่คือสิบ่อยากแหละเบิ่งทรง โอ้ย บ่ได้หยังกลับเฮาไปเมื่อกลับบนพักพุ่นแหละบัดนี้ เห็นนกกระแทะตรงยานี่อยู่นี่นกน้อยก็ยิงได้บัดนี้ จับบัดนี้คู่หนึ่ง ยิงได้บาทเดียว ไปแล้วอีกโตนี่เด้ นกกระแทะจะถือจุดใดเรียบร้อย เออโอเคเนาะ นกกระแทะเก้าบ่มีแนวให้ยิงไงเด้ เห็นได้เว้ยมันได้พลาดเท่าจะได้
โอ้ยถือแต่กระปูนี่ปุ๊
ป๊อมีแต่ปลาตองบ่นี่
แม่น
อ๋อไออันนี้ก็ถือกันได้นี่
ถือแล้วเว้ย
เอา
ป้าถืออยู่นี่ตัวนี้ก็มี
เอาเลย
สองสามโตนะปะกะ
เออพี่
อืม
อะไรมีแต่ปลากังในหม้อนี่
อืมแม่นแม่นกับปะกะตัวนี้
เอา เอา อันนี้ก็ปลากังอีก
แม่น
กระปูกิน
ปูกินมัน
โอ้มันงูได้บ่ถึกบ่
บ่บ่บ่ถือเด้อ
โอ้ปลอดภัยเว้ยหม้อนี่
ปลอดภัยบ่เห็นพอโตเลย
บัดยามมันนำบกเนาะธรรมชาติเนาะโอ้คือสิม่วนมีแต่ปลากังเว้ย
อืมแม่น
โอ้ ปลาตองลายนะฮะเต็มเลยโห
ลายปะ
มันยุ่งๆเลย โอ้ขนาดเนาะ
ต้องบ่ต้องห่วงนะ
โอ้ปลากางมีต้นใหญ่ได้ปุ๊ นี่
เออกระปูกินเนาะ
อืม ปูมันถือแต่หัวแรงอยู่เด่น
เออ
บริยามเลย หนูเถิก
หนูของไฟเว้ย
หนูเฮานี่แหละ
โอ้ของตัวบ่ถือ
อืมถือกับตัวนึง
บัดอะไรได้ซะ
บ่มานเลย
ควงอะไร
อืม
เอาแล้วว่าแนวนั้น หนูตัวเดียว โอ้ หนูวายสับ
ว่า
เอาพอได้แก้ไขมื้อนี้เฮา เด้ให้แนวกินเฮา มีนกแล้วก็มี เขียด กระปู แล้วก็ หนูวายแล้วก็ปลาเฮาอีกเด้ เออ ได้แก้เด้มื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูแกงปลาใส่กระปู กระปูเฮาก็ได้มาปลาเฮาก็ได้มาบ่จักหลายสิเฮ็ดก็เลยว่า สิแกงปลาใส่กระปูซะ ลืมว่าซอเก็ต มานี่ก็นำพดได้ได้ เอากระปูนะลงเนาะ
อืม
ลงก่อน
ไป
ฮักคาละบุย
กระปูบ่เอาลงแล้วแหละ
ฮักงามเลย ลงแล้วเนาะ
บ่ฮักก็ได้ บ่เป็นหยังดอก อืม
เสียงนี่คือนกกระโตงเว้ย
มันมาใกล้มันจัด
ยานั่นเขาหลังเราเพื่อแห่งกระปูก็ได้
อืมดอกไม้บ่เขามือเช้าเขาไล่เตอด้วยมันก็แตะ
เอาลายบงเสา
อืมเขายิงปะตักปะตักปะตักอยู่กระแต
เอาหลังเรียบร้อย โอ้พอดีเต็มหม้อเลยแหละทั้งปลาทั้งยังนำ เต็มหม้อแล้ว ยังหนู
นู่น
หนูกับตัวตัวเดียว
ก็ยังไข่กว่าอยู่พุ่นอยู่ได้
อืม
อยู่พุ่นโอ้ยสองคืนบ่ได้บ่ถือพ่อลัง
อยู่นี่เขายังได้กินอันนั้นสัตว์ป่าอยู่เด้
แม่นฮะยังได้กินสัตว์ป่าอยู่ได้
เขามาเขาก็ได้
ยังรถตังเหาะอืม
ได้กระแตได้ยังเด้มือแรกก็ได้
อืม แม่น
หางเห็นอยู่เด้เว้ยกระแตก็เห็นกระจ่อนก็เห็นแล่นผ่าน
เห็นกระหอกนี่เราก็ยังเห็น
มันก็บ่ถือ
อืม
แบบมันรักแต่เบิ่งส่ง
มันลากอะไรคนกวนลาย
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดกินก็คือแกงปลาใส่กระปูแกงกระปูใส่ปลา แล้วก็สิปิ้งเขียดพร้อมนี่เด้ปิ้งเขียดเฮา แล้วก็นกเฮานี่ก็สิลกขนไว้กับหนู สิคั่วไว้สิเอาไป หม้องใหม่เพราะว่าเฮาสิย้ายบ่อนได้มื้อนี้ ไปหาบ่อนใหม่บ่อนนี้ก็ได้อยู่แต่ก็ ซ้ำได้อยู่ได้กินนะแต่เฮาอยากได้ของกลับบ้าน ว่าซั่นซะเฮาก็เลยต้องย้ายไปบ่อนใหม่ก่อน
ของคนเฮ็ดที่ได้
ใส่เลยนี่
สูตรเพิ่น
เรียบร้อยเลย น้ำพดแล้วจังปลาใส่ คักแล้วนะ นี่ปิ้งเขียดก็ได้คอยปิ้งไปเรื่อยๆ
คือบ่ซักจึกลงไหนเธอขอให้ลงไก่หัวจึกกว่าเดียวเลย
โอ้ย <coughs> โอ้ย เป็นจะได้เดี๋ยว
แซ่บแล้วครับ
เบิ่งโซ่คือสิแซ่บเด้อเว้ยเนาะ
อืม แซ่บแล้วนี่ ก็จังหน่อยแหละ
โอ้ กออยู่ได้เว้ย
เอาละครับ
กอกอกอ
ครับแล้วครับแล้ว
เรียบร้อยเลย สุกเลยนี่ เหลือแต่ปิ้งเขียดได้นี่
แม่ปรุงหมอแล้วเป็นเขียด
ก็เถาแตงเพลงเนาะ
ไป
เถาโต้แหละ
แต่งเลยเราแต่งเอง
แต่งเพลงให้ไผหรอก
นั่นบอก ลองเอง
ลองเองแล้วแต่เราบ่ได้แผ่นเสียง
มันจะเพลนแปะแล้วสิอัด <laughs> เป็นเสียงงูอีก
ครับจักเพลงยังเราแต่งเขาก็บ่ได้ฟังเนาะเขาก็มี
เคยฟังอยู่เว้ยเคยฟังอยู่ลอง
เคยฟังบ่ม่วนอยู่บ่เฮ้ย
โอ้ย ไปสั่นแหละ
จะซ้ำ จะซ้ำกันเล่าแล้ววะติ
เออ เวลาเมาได้จังหวะ
เออ สามเพลงช้าเว้ยหรือเพลงไว
แต่ว่าไอ้คล้ายๆกับงานเมืองลาวเว้ย
โอ้คักเด้สันแนวมันคักเด้
แต่ว่านั่น
สันมีผู้เรียบเรียงให้นั่นนี่เฮาว่าเขาท่าบ่จักเว้ย
แล้วบ่จ้างเขาไปไปเหลี่ยมเลี่ยงให้ จ้างเขาไปเหลี่ยมเลี่ยงให้แม่เออเขาเฮ็ดคักแล้วนะ
โอ้แน่นั่นเนาะรถ
เขาถ่ายให้พ่อมาเอวีนะ
โอ้
จริงว่าลืมชื่อเลยเว้ยเอาได้ฟังเธอเดียวเว้ย
ซื้อจะได้เราบ่ได้บอก โอ้
บอกอยู่นะ
บ่ได้ฟังเลยบัดนี้บัดนี้
เออ
โอ้ยุบเลยซะ ปิ้งเขียดปิ้งเขียดบัดนี้
เนาะเจ็บพอดี
แล้วก็บ่ลกคน
ยังไง
มันสามตัวบ่นก โอ้ยมันหกโผดกระทามันแจกในหัน มันแบบว่ามันเพยในหันอุ้ยแต่สิได้หลายกว่านี้อยู่
อืม
อันนี้ห้ามุมยิ่งจนว่า มันสูงหลายก็จนว่าเชฟบุยิ่งเลยได้ฮะ
บ่ฮะ อืม
บาดนี้หัวลองเมืองน้ำมันก่อนสิเมื่อว่ายิ่งเบิ่งก่อนนะสูงกันเฮ็ดนะวะ นำเพิ่นตกนี่วะ เกินคาดวะ
เอาก็อ่ะ เบียดเบียดเบียดไม่มองมองกันแล้วมองมองเข้าโพกกับโตตอนนี้นั่นแหละ
เออ มานั่งเดี๋ยวเอาเข้าไปนะ
ก็หอกคือยังปกเป็กปกเป็กปกเป็กอยู่
บ่นกนะมันเข้ามาน้ำหลัง
นก บินออก
อันนั้นที่แล้วมันก็เหาะ
แม่นเขาก็หอกทีแรก เขายางมากแล้วเขาลบไปชืดนี่ได้
นกขึ้นบ่
อืมลบไปพืช มันคือบลง
เฮ็ดหยังนี่ฮะ
โอ้ยสมุนไพรสมุนไพร
สมุนไพร
แมนแมน
เอ้า คือว่าสมุนไพรมันดีทั้งนี่
หวยยาบำรุงกำลังนี่
เอ้า เอ้ามันมีชื่อบ่นี่ฮะ
โอ้ยมากกระทืบล่วงแน่
มากระทืบโลงพุ่นอ่ะ
แมนแมนแมน
ว้าวกระเดียกระโดดแท้นี่ฮะ
ของแท้ของแท้
อ้าวโถ่ โอ้หมอนี่สร้างหูเนาะ
หวยหูแล้ว
แม่นอยู่บ่เว้ยแม่นแท้บ่
แมนโอ้ยของแท้ของแท้
ของแท้เลยบ่นี่
ไปศึกษามาจากประเทศไทยพุ่นนะ
โอ้ โอ้ เขาเสียไปเห็ดแบบได้กินนี่
บ้องยาบ้องยา
เอาไปบ้องได้นะไปบ้องเหล่าบ่
แมนแมนแมน
เออเอาไปบ้องเหล่า
นี่อะไรยัง ของแท้
โอ้โอ้ โอ้ยคักได้สะ
ตามหามานานแล้ว
มากระทืบโลก
แมน
บ้าคือ สื่อคักเถอะเว้ย
ของแท้
สุกเลยเนี่ย
ฮะ โอ้ย จัดตีสไป
สุกเลย
ยากันได้นี่จัดจัดจัด นี่มากระปูเดี๋ยวใส่นี้เออยม ปลาเนี่ยเอาใส่ตัวนั้น เอากระปูล้วนๆใส่ตัวนี้
อืม อืม
น
อืมี่ ครับเนาะ
มันธรรมดา
โอ้แกงกระปูตัวไหน เออได้แล้วข่อยเอาแต่กระปูแล้วข่อย ตักปลามาเจ้า เมื่อก็ได้
เมื่อกันให้เขาสาวโอ้
มาทุกคนมากินข้าวน้ำกันมานี่โอ้เมนูเฮาค่ะอีหลีเนาะ อืมแกงปลาแกงกระปูเอ่อปีเขียดเออตัวเขียดมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเอาเลยเลยเลย เอาเลยได้
มามามา
อืม โอ้
โอ้คัก
คักบ่
โอ้คักอะไรพอดีเลยก็
ไงเออก็
อะไรครับ สุดยอดเลย
อืม
ก็วะ
อืม ครับ
เขาก็เต็มหวดเลยเขาก็ได้พุ่นกระติบเขากระติบหนึ่งก็เต็มพุ่น
อืม อืม
มั่นขนาดได้กับปู
อืม
โอ้มัน
นะ
หาเข้าได้เป็นแต่ปูเนาะ
อืม
แม่บ่ได้วะ
ไม่ได้ผู ผูอีอะไรเนี่ย
อ๋อ
กระแตว่านี่ก็ยังผู
อืม
กระแตกับปูหนูมือนี้กับปู
อืม
นกหันกับปูได้ฮะมันหันได้ฮะนกค่ะ
อืม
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 มันแลนไปตอดหมูแล้วมันไปจิกอยู่ทั้ง
อืม
โอ้
ป้ายใหม่เลยห้วย หมอก็แนมหน้าแนมหลังแปะ
อืม
ง่อยตะสาบเอ้าบ่ถือบ่ หากคนผูบ่ถีไปได้
อืม
อืม
ก็บ่อะไรเพราะว่า ขาหอยอยู่เทิงอ้าวถือได้นี่วะ
อืม
หืม
แม่มห้าโมงตกบ่เห็น
บ่ มันยังบ่ทันตก
อืม
เฮิงเติบก็ยังตก แต่อย่าบอกนะว่าไปขัง อะไรก็อยู่เทิงปลายเซ็ตว่ะ
อืม ถึงลมพัดเนาะ
อืม
ตก
ปิ่งเขียดโอ้มันนะปิ่งเขียดอืม
อืมนั่นดิ
อืมก็มอนี่ก็จะมักเข้มเลยเนาะ
อืมพอดีนะ
ปิ้งเขียดก็เข้ม
อืม
อืม
ผักเข้มนะ ครับ อืมพอดี อืม อืม
มักแต่เนาะ
อืม
เดี๋ยวตัวดำๆเลย ปูดำๆแหละเสีย วันนี้ก็โอเคเลยเนาะ เนี่ยอยู่ในกินเฮา เขาบริจำเจ้าซื่อๆก็พอแล้วเนาะ
อืม อ๋อกินเหรอ เอาโอเค
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ พากัน เผานกเผาหนู คั่วไว้ บ่ได้คั่วดอกเอาไปคั่วอยู่บอนใหม่เพราะว่าเขาสิย้ายบอนแน่เนาะ อืม คลิปนี้กับผมมีหยังหลายทุกคนเลย ขอขอบมกขอบใจที่ท่านที่ตามรับชมมาแต่ต้นจนจบเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆเอามาพอกันวิดีโอต่อไปว่าเฮาสิได้อยู่บ่อนไหนเฮาสิไปหาหยังสิได้สิมานอยู่บ่ต้องมาลุ้นกันในวิดีโอต่อไปเนาะสำหรับวิดีโอนี้พวกเฮา ขอกล่าวคำว่า สบายดี